ค่ะ อยู่ในกล่องเบิร์ด สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีลูกสวัสดีคนสวยสวัสดีจ้าจำยายได้ไหมนี่จำแล้ว <laughs> น้องอาริสนะคะ มาพอดีนะคะ เข้าแถวกันเป็นแถว น่ารักนะคะน่ารักมากๆนะคะทุกคนก็มาเข้าแถวอ่ะ ชมดีจ้าชมบรรยากาศนะจ๊ะชมบรรยากาศ โรงเรียนบ้านหนองงูเหลือมนะคะเป็นโรงเรียนมัธยมสวัสดีครับคนสวย <laughs> สวยสวยสวยทุกคนนะคะบรรยากาศดีสนามกว้างนะคะ ใครที่ยังไม่ได้มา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 อ่าไหนหนุ่มสวัสดีครับเมื่อคืนกลับกี่ทุ่ม เมื่อคืนตีสองครึ่งไปถึงบ้านตีสาม โอ้ ตื่นมาเก้าโมงเช้าพอดี เออสวยๆนะคะพี่น้องค่ะสวยๆน่ารัก ขอเข้าคิวครับเข้าคิวครับ เข้าคิวต่อคิวเลยครับพ่อ พ่อต่อคิวเลยครับไป เด็กเพิ่นต่อคิวอยู่หันพ่อไปเข้าคิวกับทายอยากจับมือกับจับไก่วันที่หนึ่งละพ่อห้าหมาน แม่นบ่ <laughs> ลอตเตอรี่ก็ไปซื้อนะคะ ได้แล้วบ่ ฝากน้องอลิสนะ น้องอลิสได้อะไรไหนน้องอลิสหันมาหายายดูสิสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะพ่อเอก <laughs> ร้อยเจ็ดกิโล ว่าว่าจะชวนไปด้วยอยู่เมื่อคืนนี้ <laughs> แล้วไปนอนที่ไหนที่วัดบ่ ไม่ไม่เมื่อวานนี้ นอนที่ไหน เมื่อคืนเมื่อคืนออกมามานี่เลยบ่ อืม วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ ของทุกคนที่ได้มาถ่ายรูปกับน้องนะคะใครอยากถ่ายใครอยากจับมือมาเลยนะคะ มาเลย
ดีดีเนาะดีเนาะ
ค่ะ
ดีดีดีเนาะ
ฮะ
เขาว่าโซ่เลยแบบว่า
เข้าแถวเข้าแถวค่ะ
เขาก็บอกองค์เนาะ
จ้า
แล้วเราก็
นี่ไงเขาต่อคิวเขาก็ถือมือถือมาด้วย
ผม ผมมันมีโทรศัพท์ครับผม
ไม่มีโทรศัพท์อ่างั้นเข้าไปชมคุรีเด้อแล้วก็จะเยอะได้ได้ได้
ดู เออชมเด็กเขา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 
โอ้ยงั้นก็นี่แล้วก็เป็นของฝากแล้วจ้าเออนี่ของฝากแล้วสุดปลื้มนะคะสุดปลื้ม
เขาฝากเขาฝากเนาะเขาฝากแล้ว
นะคะสุดปลื้มสุดปังนะคะ น้องอลิสคือขวัญใจน้องอลิสได้ขนมอะไรน้องอลิสแบ่งยายด้วยเด้อ ฮะน้องอลิสได้อะไรลูกโอ้โหอร่อยเลยไหนไหนไหนโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โหอร่อยเลยเด็กดีเด็กดีนะคะขอบคุณยี่สิบเจ็ดท่านกับหนึ่งไลค์นะคะมาเลยค่ะมาเลยร้อยยี่สิบบาทนะคะหน้าประตูนะคะรู้สึกว่าจะกว้างนะคะถ้ามาเบญจลักษ์ไม่ต้องผิดหวังเลยวันนั้นมาเบญจลักษ์ก็ที่ที่บ้านเสียวก็เยอะนะคะเยอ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 ะนี่เด็กคุณยายคือบ่มาคุณยาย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 เอิญเอาเล่าเนี่ยน่ะเราอยากเบิ่งเบิ่งฉันสิไปเอิญเอาล่ะยายจ๋ายาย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 ไม่ไงมาที่ลุกมามาจะพาเอามือถือมาเอามือถือมาลุกมามาเร็วคนแก่อุ้ยผ้าเล่าเนี่ยอุตส่าห์หารอบแล้วไม่เป็นไรมาเลยมาคุณยายมาเอามือถือมาให้คุณยายด้วยมาลูกสาวมาเอิญเล่าเอิญเอาเล่าเนี่ยเราก็อยากถ่ายรูปเนาะเราบอกอยู่เมื่อกี้มายายมานี่คุณยายคนสวยของเรามาต่อคิวค่ะต่อคิวเลยค่ะต่อคิวเดี๋ยวให้ลูกสาวถ่ายให้มาไม่เป็นไรยายมาเลยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังห่วยเออต่อคิวไว้จ้าแบบนั้นแหละได้ถ่ายแน่นอนเดี๋ยวจะถ่ายยายด้วยบ่ต้องบ่ต้องบ่เป็นหยังบ่มีก็บ่เป็นหยังเพิ่นบ่บาดอกอ้าแขนรับทุกคนเออน่ะเห็นบ่ถ่ายให้หน่อยพ่อกดเออลูกสาวแกกดอยู่อ่าสมใจละเอ้ยได้จับมือมาคุณยายมาเออแค่นี้ผู้เฒ่าก็มีความสุขแล้วมาหอดยามโมงมาหอดจักโมงได้ยินไหมนี่มาถึงกี่โมงนะคะบรรยากาศแบบนี้คุณยายยิ้มหวานแล้วเอายิ้มยิ้มยิ้มนี่อยู่ในนี่ได้ทายแล้วเด้ออยู่ในหันได้ทายแล้วจ้าจ้าโอเคไปที่หลับพวกนี้บ้านได้ทายลูกไปบั่นเสียวจับแล้วจับอีกมาไปต่อคิวเลยค่ะน้องเพิ่นให้โอกาสเพราะว่าหมู่บ้านเพิ่นบ่ได้มาจังสี่หมู่บ้านอยู่โพสีไม่ได้อย่างนี้อยู่ข้างบนแล้วก็ไม่ได้ถ่ายเลยเจ้าโชคดีให้เว้าซาพวกเจ้าสิถือเลข <laughs> พวกเจ้าสิหมาน <laughs> เพราะว่าโชคดีไงนี่ก็แม่หักจ้าเขากล้องลบเลยลบเลยอย่าลบ <laughs> สวยๆนะคะ
เตรียมโทรศัพท์ไว้นะคะ
กล้งคนเล่นซื่อๆดอกบ่ได้ซีเรียส ฮะ อ้าวมาบ่ได้เมื่อเด้นี่ ไปอุบลต่อเลย เออ ไม่งั้นเขาชวนแล้ว ขอบคุณค่ะคุณบ่าวโจแน่นอุดร ขอบคุณคุณสุรชาติชาติชาติ โอ้ยจะเป็นเจ้าให้สติ๊กเกอร์ข่อยหลายเนาะแม่ใหญ่เนาะพ่อใหญ่เนาะ เออจับค่อยๆเด้อลูกจับค่อยๆเอ้ยจะเป็นของคักเออเอาเอาเอา
จักเด้อแถวอยู่ไสเด้อบาด
นี่แถวนี่แหละค่ะย่ายต่อคิวเลย ใกล้แล้วย่ายใกล้แล้วใกล้แล้ว เออเบิ่งเอาเบิ่งเอา เอา บรรยากาศทุกคนมีความสุขพูดแนบไปเวที นี่ก็เดินทางมาตั้งไกลเพชรบูรณ์ยังมาเลยนี่ โอ้เราบ่เห็นหุงพ่อแกตาบอด โอ้ยมันหมานเด้อย่ายเด้อ เออเอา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 ลูกสาวจะเป็นดีโพดลูกสาวจะเป็นดีแห้งพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับต่อคิวต่อคิว มาต่อคิวที่หละสิทายมาเลย มาที่ละย่ายนี่เท่าย่ายแล้วสิต่อต่อ ต่อคิวเดี๋ยวน้องจะขึ้น check sound แล้วนะคะ ต่อคิวเลยนะคะ เอานี่ ขออาชิตะ สวัสดีค่ะ อ่า ขอบคุณนะคะ เอาคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะเด้อ
อ๋อยีถ่ายรูปสิจ้า